มาครับพี่ๆมาดูพระเครื่องวัตถุมงคลกันนะครับ ที่เห็นด้านหน้านี้คือพระขุนแผนครับ พระขุนแผนพรายมหาภูตนะครับ พระขุนแผนพรายมหาภูตตำราตายวันเสาร์เผาวันอังคาร สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระชุดนี้เนื้อหามวลสารแน่นๆจัดๆนะครับ อันนี้ได้มาใหม่นะครับ ส่งมาใหม่ๆเลยสดๆเลยนะครับ ได้มาปุ๊บนะครับ ถ่ายลงคลิปเลยนะครับนะเดี๋ยวเสียโอกาสนะเดี๋ยวช่องอื่นตัดไปก่อน <laughs> นะอันนี้เป็นเนื้อว่านทั้งหมด พระชุดนี้นะครับ พระชุดนี้มีความสวยงามและเด่นด้านเนื้อหามวลสาร หรือจะเรียกว่าพรายมหาภูตแม่บุญล้นนะครับ พรายมหาภูตบุญล้นนะ มีอันนี้ตะกรุดนะเลขแปดแปดนะครับอ่าเนื้อ พรายพิมพ์พรายกุมารเนี่ยสร้าง ห้าพัน องค์นะครับ ส่วนพิมพ์ทรงพลใหญ่นั้นสร้าง หนึ่งพันห้าร้อย องค์ ตอนนี้เป็นตอนนี้เป็นที่นิยมมากนะหาได้ยาก โดยเฉพาะที่ฝังตะกรุดแล้วก็ฝังกุมารทองด้านหลัง ถือได้ว่าอ่าตอนนี้หายากแล้วมีแต่เอามาโชว์กันแต่ไม่เอามาขาย <laughs> นะครับ มีโอกาสได้เช่ามาของพิมพ์พรายกุมารนะก็จะนำมาทำลงคลิปอยู่เรื่อยๆนะถ้าได้มาใหม่นะครับ ถ้าผมได้มาใหม่จะทำลงคลิปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าพระมีความงดงามด้านพุทธศิลป์นะถึงแม้จะเป็นพระพิมพ์เดียวกันแต่ว่าเนื้อหามวลสารนั้น เป็นเนื้อว่านครับนะครับเป็นเนื้อว่านถือว่าผู้สร้างนั้นได้สร้างอย่างบรรจงไปอย่างมาก เนื่องจากกว่าจะรวบรวมชนวนมวลสารว่านมงคลทั้งร้อยแปดประการ รวบรวมได้แล้วไม่พอต้องรวบรวมให้ได้มากพอถึงการสร้างถึง ห้าพัน องค์ในพิมพ์พายกุมารแบบนี้นะครับ ก็ถือว่ารวบรวมได้เยอะพอสมควร แต่ก็ต้องใช้เวลา พระชุดนี้ได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากหลวงปู่พุทธาวิมโลวัดบ้านค้ออำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วาระที่สองหลวงปู่สุพรรณวัดซัมตาโตงอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับปลุกเสกเมื่อวันที่สามมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วาระที่สี่หลวงปู่วิเชียรวิมโลนะครับท่านอายุ เก้าสิบ ปีพรรษา สี่สิบ วัดบ้านเสมอใจอำเภอพยุจังหวัดศรีสะเกษวาระที่สี่หลวงปู่คำสิงห์นะครับท่านอายุ หนึ่งร้อยห้า ปี แปดสิบ พรรษา วัดปราซูอำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษนะปลุกเสกและวาระสุดท้ายครับหลวงปู่จันทร์สำนักสงฆ์นิพันธ์ธรรมพรจังหวัดศรีสะเกษนะครับอำเภอเมืองจันทร์เช่นเดียวกัน อธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลรุ่นนี้หลวงปู่จันทร์สำนักสงฆ์นิพันธ์ธรรมพรท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีท่านเคยไปจำพรรษาอยู่กับหลวงปู่โต๊ะด้วยนะครับถือว่าไม่ธรรมดานะครับปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบห้า ปี ห้าสิบห้า พรรษาเป็นพระที่ได้รับได้รับความเคารพและศรัทธาจากลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับ อันนี้เป็นลายนามเกจิคณาจารย์ที่ปลุกเสกนะอ่ะให้ชมสามองค์ที่ผมเอาขึ้นมาด้านหน้าเนาะเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยก็จะทยอยทยอยให้ชมนะในกล่องเนี่ยมาทั้งกล่องเลยนะวันนี้ <laughs> นะครับอ่านี่เป็นเนื้อว่านนะเนี่ยเนื้อว่านนะครับส่วนใหญ่พระขุนแผนผงพรายกูอ่าผงพรายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสำนักอื่นเนาะไม่ไม่พลาดพิงเนาะก็จะเป็นเนื้อเนื้อผงพุทธคุณเนาะแล้วก็จะผสมผงพรายกุมารหรือเป็นพรายของคุณแม่อะไรก็ว่าไป แต่สำนักของท่านอาจารย์หมอธรรมนะซึ่งปัจจุบันท่านก็อุปสมบทเป็นพระภิกษุอยู่วัดแดงหม้อนะครับ ทำจากเนื้อว่านนะครับก็ถือว่าได้ได้ความเป็นมงคลจากอ่าจากว่านนะจากจากชื่อของว่านจากพุทธคุณของว่านที่เป็นของทนสิทธิ์เนี่ยเข้ามาสถิตอยู่ในวัตถุมงคลด้วยและได้พรายพรายแม่บุญล้นซึ่งเป็นพรายตกทอดมานะจากสำนักจากอาจารย์ของท่านสู่สำนักของท่านและนำมาทำเป็นวัตถุมงคลนะองค์นี้ มีตะกรุดนะมีตะกรุดนะครับมีตะกรุดนะครับมีตะกรุดนะอันตะกรุดนะ นี่ครับเป็นพิมพ์ที่เขาเรียกว่าเป็นพิมพ์พายกุมารนะอ่าพิมพ์พายกุมารและพิมพ์ทรงพลใหญ่นะซึ่งทรงพลใหญ่นั้นก็ถือว่าหายากนะในรุ่นนี้เนาะเป็นเนื้อว่านด้วยนะครับเนี่ยสวยงามเนาะนะครับสวยงามนะ องค์นี้นะครับเลขก็สวยพระก็สวยนะดูสิครับนะมวลสารนี่จุกอกเลยแน่นๆนะแน่นๆนะครับแน่นๆนะนี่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  อ่าดูนะครับเลขเก้านะอ่าเลขเก้านะครับ สวยงามมากไม่ธรรมดาจริงๆนะนะครับนี่ สวยงาม เลขเก้านะดูแบบดูเร็วๆเลยนะไม่ต้องดูอ่ารายละเอียดไม่เยอะนะเพราะว่าพระเนี่ยเป็นพิมพ์เดียวกันทั้งหมดนะครับเป็นพระพิมพ์เดียวกันทั้งหมดดูง่ายๆเลยนะนะดูง่ายๆเลยนะครับเนี่ยดูดูครับเนื้อโอ้โห ความฉ่ำความแห้งของเนื้อว่านนี่คือเสน่ห์ในมุม ในมุมของผมนะผมมองว่านี่คือเสน่ห์ของวัตถุมงคลรุ่นนี้เพราะว่า เป็นเนื้อว่านน่ะ <laughs> เป็นเนื้อว่านน่ะทุกองค์ไม่เหมือนกันนะหมายถึงว่าเนื้อหามวลสารวรรณะของ พระเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ยดูอย่างนี้เห็นไหมครับ ไอ้ที่ว่าพระแตกอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ว่าทำตกหรืออะไรนะ คือตอนปั๊มเนาะพอว่านเขาแห้งตัวเนี่ย อาจจะมีการยุบตัวหรือขยายตัวของเนื้อ ทำให้มีรอยได้ ผมว่าเป็นเสน่ห์นะครับเป็นธรรมชาติสิอ่าเป็นธรรมชาตินะ นี่เลขดูครับแปดแปดนะมีตะกรุดเลขแปดแปดนะนะครับ ตะกรุดเนี่ยไม่ใช่ว่าสอดแค่ โลหะเฉยๆนะตะกรุดก็จาน ตะกรุดก็จานด้วยและจานพระอีกรอบนึง <laughs> เสกอีกห้าวาระด้วยกันนะไม่ธรรมดานะครับนี่สวยงามนะดูครับ โอ้โห ความฉ่ำของเนื้อนะ สวยจริงๆนะนะอาดูนี่เห็นไหมเนื้อว่านเหมือนกันแต่วรรณะพระเนี่ยต่างกันนะผิวของพระเนี่ย ดูครับ อ้าว กล้องไม่ชัดนะเดี๋ยวปรับไฟก่อนไม่รู้จะหมุนไปทางไหน <laughs> อ่านะครับพี่ๆดูพระสบายๆนะรับประกันแท้เก๊คืนเงินเต็มจำนวนนะครับเป็นพระที่มีการปลุกเสกอย่างชัดเจนนะที่จริงมีภาพประกอบด้วยนะแต่ว่าไม่ได้นำมานะเพราะผมทำแล้วหลายคลิปนะครับถ้าพี่ๆชมถึงถึงตอนนี้นะแต่ที่จริงมีภาพประกอบทุกอย่างนะแต่ว่าไม่ได้นำมาประกอบไม่ได้นำมาใส่ในคลิปนี้นะครับสวยงามมากนะครับ สวยงามนะเป็นเนื้อว่านเห็นไหมรุ่นเดียวกันแต่วรรณะของผิวต่างกันอันนี้อาจจะเป็นว่านที่มีเนื้อหามวลสารที่สีออกเทาๆดำๆองค์นี้ออกแดงๆน้ำตาลเห็นไหมครับมันต่างกันนะเนี่ยองค์นี้ก็ออกสีน้ำตาลน้ำตาลอ่อนๆนะครับนี่น้ำตาลอ่อนๆดูครับคราบสีขาวนี่ไม่ใช่เชื้อรานะเป็นเนื้อของคราบของน้ำว่านที่เขาแห้งตัวนะครับนี่ เนี่ยมวลสารจุกอกเหมือนกันนะนี่นี่ดูเห็นไหมครับ มวลสารแน่นๆเลยนะ โอ้ยสวยงามนะองค์นี้เลขตกพันกว่าแต่ว่ามีตะกรุดนะครับก็แล้วแต่พี่ๆจะ อ่าต้องใช้วิจารณญาณเนาะ ขุนแผนผงพรายเนี่ยต้องใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมเนาะอ่าเพราะว่าต้องขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมมองว่าเป็นสิ่งที่แม่ต้องลองสัมผัสนะต้องลองพกพาอาราธนาติดตัวต้องลองบูชาดูนะครับเชื่อมั่นและบูชา ศรัทธาย่อมเกิดผลนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับพี่ๆนะก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับม่อนคลาสสิกนะครับก็จะนำพระเครื่องวัตถุมงคลมาให้ชมอยู่เรื่อยๆนะเป็นพระที่ได้มาประจำอยู่แล้วนะเพราะว่าถ้าเป็นช่องของผมเนี่ยก็จะเป็นขุนแผนผงพรายซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็เป็นเครื่องรางเมตตามหาเสน่ห์หลวงพ่อเมียนวัดบ้านเจเนียงนะครับก็เดี๋ยวจะมีมีงั่งเลยนะเดี๋ยวมีงั่งเลยนะอาจจะลงงั่งต่อไปโอเคครับวันนี้เราพบกันเท่านี้สวัสดีครับ